ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ ภูมิใจเก็บเงินสร้างบ้านได้ 80 ล้าน เคยอยู่แต่คอนโดมาตลอด เป็นอีกหนึ่งนางเอกอารมณ์ดีนะคะก้าวเข้าสู่วงการเรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่อเสียงผลงานที่ทำให้หลายคนรู้จักมาจากภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ รวมถึงละครต่างๆของสาวใบเฟิร์น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นกับนายณภัทรอยู่นะคะ ลูกชายของแม่หมูพิมพกาค่ะ ดูเหมือนว่าคุณแม่เองเนี่ยอยากจะได้ใบเฟิร์นมาเป็นสะใภ้ใจจะขาดแล้วนะคะ แต่ยังไงก็คงต้องรอกันนะคะ เพราะว่าสาวใบเฟิร์นเองเนี่ยเขาทั้งน่ารัก ทำงานก็เก่งแถมมีความสนิทสนมและอัธยาศัยดีมากๆด้วย กับปัจจุบันสาวเฟิร์นเองต้องขอชื่นชมค่ะ สามารถเก็บเงินสร้างบ้านมูลค่ามากกว่า 80 ล้าน ล่าสุดเจ้าตัวก็เดินพาดูรอบๆ ระหว่างที่กำลังจะก่อสร้างขนาดยังไม่เสร็จเนี่ยยังรับรู้ว่ามีความอลังการมากๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ